Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you มีกัน
Happy birthday to you
Echo Echo
อืมน้องเป่านะ
อุ้ยมืดจังเลยในเปีย
นี
อ่าบู
อ่
่
ลลี่บูล
มีความ
า
ลี่บูลลี่เราไม่ได้
สุขมาก ๆ นะครับ
ต้องรอบเลย
อืม
อื ม ไปน้องเบี้ยลูก
ไฟค่ะป้าแตน
กินต่อ
เดี๋ยวค่ะ
อย่าเร็วอย่าจับหัวเข่านี่
กำลัง
อุ้ย
กำลัง
เป็นไร
อุ้ยอุ้ย
อร่อย
เอากินอันไหนก่อน กินเลย อันนี้เอากลับบ้านไปให้แม่กินเลยแต่เดี๋ยว
ป้าแตนมี
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เอามามาแทนกูโฆษณาให้มึง
นี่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 อ่า โอเคค่ะไอ้นี่
อยู่กับภาคเหนือนี่นะ
อันนี้สนับสนุน ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
มันไม่อยู่
อืม
มันไม่ได้อยู่ตรงทางอีสานนะเลย
เดี๋ยวใต้ก่อนใต้ก่อน
มันออกทางไทยไทยไทย
จุดเทียนไม่ได้มาในเฟซไทยสตอรี่
ได้ เมื่อเมื่อได้เมื่อได้กาจาวมายินกันก่อนเร็วหันมาดิ
นายเบี้ยเอาเอาเอาแมสเอาลงนี้ได้ลูก
น้องเขียว
เอ
อ่า
ออย่าอ่าหนึ่งสองน่ารักเนี่ยเปียน
เขียว
อ่า
น้องเขียวเรื่องอะไรน้องเขียว
นี่ลง story ใช่ไหมลีโอ
โบกินปลาละไหมน้อง
อุ้ยรอบนี้กินแต่เนื้อค่ะว่าไม่กิน
เอาอีกรอบเป็นลูกเปล่าหันมาเร็วหันทางนี้เร็ว
ลูกบ่าวขา
อันไปลูกอันไป
ลูกบ่าวอ่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงมาบอนี่
ป้าเรียกนี่
กำลังร้อน
น้อง
เอามา
เอาพี่บด
ทำหน้ารอก่อนอย่าดูหน้าเหมือนกันเลยนะพี่โบ๊ทกับน้อง
อืมเอาพี่ข้าวด้วยเร็วลูกเร็วเอ้ยน่ารักที่สุด
ไปมามามาเร็ว
ดูแล้ว
ลืมตัวลืมตัว
แค่นี้นะครับ
เอาไหมพี่ใส่ให้อีกนี่
น่ารักอีตายไอ้เพียโก้ไอ้เพียโก้ไอ้เพียหน้าของว่าโก้ไอ้บูเลย.